สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับมิ้นใน Vitamintbeauty นะคะ วันนี้มิ้นจะมาทำคลิป 1 วันทำอะไรบ้าง เช้านี้เราจะรู้สึกว่านี่เราเป็นโควิดหรือเปล่า เพราะว่าช่วงนี้แบบเรากลัวโควิดมากๆนะคะ ก็เลยตื่นนอนก็คือต้องรีบไปแปรงฟันนะคะทุกคน เพราะว่ากลัวจะมีเชื้อโรคในปากนะคะเจ้าโควิดเนี่ยมันจะลงแบบจมูกมันตาเยื่อบุตาอะไรแบบเนี้ยแล้วเราจะรู้สึกว่าถ้าเราเป็นอ่ะมันจะต้องลงคอใช่ปะเพราะว่ามันจะต้องแบบเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยทางที่ดีเนี่ยเราควรกลั้วคอไว้แต่เนิ่นอ่ะกลั้วคอด้วยน้ำเกลือก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็กินแบบน้ำร้อนช่วงนี้นะคะเพราะว่าโควิดอ่ะมันชอบแบบอะไรที่เย็นๆมากๆตอนนี้มินก็ต้มน้ำร้อนเพื่อจะกินวิตามินซีต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่าเราต้องป้องกันไว้ก่อนนะคะเพราะว่าเป็นแล้วมันแบบมันอันตรายอ่ะเห็นว่าเชื้อที่แบบอยู่ตรงท้องหล่อมันเป็นอาการหนักหลายคนเลยอะทุกคนเดี๋ยวใส่น้ำร้อนก่อนนะคะเช้านี้เราก็ต้องกินวิตามินซีกันไว้ก่อนใส่น้ำร้อน น้ำปกตินะคะเพื่อให้มันแบบร้อนอุ่นๆนะ แล้วก็วิตามินซีค่ะมิ้นกินยี่ห้อ Daily Cal DC 1000 นะคะกลิ่นเลมอน ตัวนี้ที่เห็นหน้ามิ้นแบบเหมือนแต่งๆเนี่ยนะคะคือแบบเราใช้แอปในการถ่ายวิดีโอแล้วก็เพิ่งรู้ว่าแบบเฮ้ยมันมีแอปที่แบบใช้ถ่ายวิดีโอด้วยมันก็ดีสำหรับการถ่าย vlog ในตอนเช้าบางทีเราแบบหน้าไม่ค่อยสวยนะคะ ตู้มาเลยนะคะเรารอให้มันละลายหมดแล้วเดี๋ยวเราจะรับประทานกันมันอยู่แถวแบบลาดพร้าวใช่ป่ะทุกคนฝนก็ตกตั้งแต่เช้าเลยนะคะตกวันเสาร์พอดีเขายังชั่วหน่อยตอนนี้บริษัทมิ้นก็ให้ work from home ก่อน1อาทิตย์นะอาทิตย์หน้ามันก็วันหยุดมีวันหยุดใช่ไหมเราก็ ไปทำงาน3วันก็เลยแบบ work from home ก่อนไม่มีอะไรมากเดี๋ยววันนี้เราวิตามินซีมิ้นมีแบบไป ทำงานถ่ายที่ทำงานมานิดๆหน่อยๆนะคะที่ใน1วันของเราอะถ้าเป็นวันทำงานอะก็ต้องทำงาน ถ้าวันอยู่บ้านก็คือไม่ต้องทำอะไร โอเคนะคะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาทำงานของเรานั่นเอง เราก็จะนั่งทำงานอยู่แบบนี้นะคะ จนเลิกงานนะคะทุกคน ซึ่งงานของเรามันก็เป็นงานเกี่ยวกับบัญชี เราก็จะเปิดเผยไม่ได้ว่าเราทำอะไรบ้าง แต่ว่าก็เป็นบัญชีธรรมดานะคะ ก็แบบทุกอย่าง <laughs> ทำทุกอย่างค่ะ ก็จะมีการพิมพ์งานกันเกิดขึ้นนะคะ พิมพ์นู่นนี่นั่นทำบัญชีนะคะ แล้วก็ หลายอย่างทุกคน นั่นแหละประมาณนั้นนะคะ อุ้ยแอปนี้ถ่ายวิดีโอสวยมากเลยอะคือแบบฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีแอปนี้ด้วยทำให้ฉันรู้สึกว่าฉันคู่ควรกับแอปนี้มากๆทุกคนในหนึ่งวันของฉัน ฉันก็จะแบบปิดแมสถอดแมสปิดแมสถอดแมสอยู่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ระหว่างที่ทำงานนะคะ เราก็มีนี่ เป็นชานะคะ ก็สลับกันชาเขียวชานม ก็ ขนมปัง ซึ่งก็ไม่ได้กินซื้อมาตอนเช้าก็ยังไม่ได้กินนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลาอาหารของเราแล้วนะคะ วิธีการกินของเราในช่วงโควิดก็เป็นอะไรที่แบบลำบากมาก ตอนนี้มิ้นก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปรับอาหารมา และ อาหารของเรา อันนี้ ก็ต้องมีการฉีดฆ่าเชื้อ อันนี้มันเป็นแบบขวดสเปรย์น้ำแร่นะคะ แต่ว่าข้างในเป็นแอลกอฮอล์ นี่แหละทุกคน มันเป็นความอันตราย เราจะต้อง ขมคออ่ะ <laughs> มีพวกต๊อกบกกีแล้วก็คิมบับนะคะ ตอนนี้มินก็ work from home อยู่ที่บ้านนะคะ เข้าบริษัทอาทิตย์ละ1วัน ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะคะ แอบเสียวเหมือนกันนะทุกคน ตื่นเช้ามาก็ได้แบบเข้าไปเรียนภาษาเกาหลีแบบหนึ่งนะคะทุกคน แบบเรียนรู้ไว้ เพราะว่าเห็นช่องหนึ่งเขาพูดภาษาเกาหลีได้ใช่ไหม เราแบบเฮ้ยเขามีแฟนคลับที่แบบ เป็นภาษาเกาหลีด้วยอย่างเงี้ย มันก็แบบเฮ้ยเราน่าที่จะแบบ น่าจะน่าเรียนนะ จะได้มีแฟนคลับเพิ่มไหมอะ จะได้มีแบบคนติดตามเพิ่มนะคะ นี่เมื่อเช้านี้มินเรียน ก็แค่แบบพยัญชนะผู้สระคือทุกคนแบบ เยอะมาก คือแบบ นี่ยังไม่ได้แบบเป็นคำศัพท์หรืออะไรนะคะ แค่แบบพยัญชนะสระแล้วก็การผสมคำ ก็ปาไปแบบ เกือบชั่วโมงแล้ว เดี๋ยวค่อยต่อ เพราะว่าถ้าทั้งวันเลยเนี่ย ไม่น่าจะไหว ไปแล้วนะคะ คงจะจบแบบช่วงหนึ่งวันของมิ้นเพียงเท่านี้แหละ เพราะว่ามันไม่มีอะไรให้ทำแล้วอะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ ดูแลตัวเองฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือ มือไม้นี่แบบ ไม่ไหวแล้วสำหรับวันนี้มิ้นลาทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ขอโทษสีกล้องด้วยนะคะ เพราะว่ามิ้นใช้แอปหนึ่งที่มันแบบทำให้หน้าเรา ฟุ้งฟิ้ง แต่ว่ารอบที่แล้วไปแต่งเองแล้วมันดำปี๋เลย รอบนี้เราใช้ฟิลเตอร์ที่มันแบบมันทำให้เราแล้วอะที่กดไปแล้วมันก็ปรับแสงให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามิ้นใช้แอปอะไรถ่ายวิดีโอก็ คอมเมนต์ได้นะคะ เดี๋ยวจะมาบอกเคล็ดลับว่า เอ๊ะทำไมแบบถ่ายวิดีโอแล้วแบบ หน้าดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไปละบ๊ายบาย